No, Mercedes. Ah no.
Ah, quanto scusa.
เจอ food court อาหารไทยด้วยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ramazzotti Family นะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มเอ่ย เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มนะคะทรายกำลังเตรียมตัวแพ็คกระเป๋านะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเดินทางไปประเทศฮังการีนะคะ ไปพักร้อน1อาทิตย์ค่ะทุกคน ไม่ได้ plan ล่วงหน้านะคะว่าเราจะไปพักร้อนกันที่ประเทศฮังการีอ่ะก่อนหน้านี้นะคะเราคิดกันว่าจะไปพักร้อนช่วงเดือนสิงหานะคะ ช่วงป๊าป๊าลางานพักร้อน2อาทิตย์ก็จะไปขับรถเที่ยวกันขับรถบ้านนะคะ เที่ยวรอบอิตาลีแต่เผอิญว่าป๊าป๊านะคะเปลี่ยนงานกระทันหัน ก็เลยต้อง ไปพักร้อนทันทีเลย คือมีเวลาว่างแค่1อาทิตย์นะคะ ก่อนจะเริ่มงานใหม่ก็เลยหาประเทศใกล้ๆนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะไปลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ แต่ว่าทราย ไม่มีพาสปอร์ตอิตาเลียนทรายมีพาสปอร์ตไทยนะคะ ก็เลยต้องขอวีซ่าเพื่อจะเข้าประเทศอังกฤษ ก็เลยตัดประเทศอังกฤษไป ก็เลยหาประเทศสวยๆนะคะ ก็เห็นประเทศฮังการีนะคะ สวยดีไปเมือง Budapest นะคะ ใกล้ๆด้วยไม่ไกลมาก ก็ขับรถไปนะคะ ทุกคนใช้เวลาขับรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวทรายก็เตรียมตัวจัดกระเป๋าพรุ่งนี้ออกเดินทางแต่เช้านะคะ เหนื่อยมากทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็มีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านด้วยนะคะทรายก็เพิ่งเก็บนู่นเก็บนี่เสร็จป๊าป๊ายังอยู่ข้างล่างนะคะกำลังอาบน้ำอยู่ ก็เดี๋ยวทรายจัดกระเป๋าพังๆนะคะ อุ้ย ใบเล็กนี่ก็จะเป็นของอากิระนะคะ จัดกระเป๋า เป็นพวกถุงเท้า เสื้อผ้าของอากิระนะคะทรายก็เตรียมไว้บ้างแล้วเหมือนกันก็เอาออกมาจากตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ของอากิระหมดเลย ไป Budapest นะคะ1อาทิตย์ประมาณไม่ใช่1อาทิตย์ประมาณ6วันนะคะ เพราะว่ากลับมาวันเสาร์ วันอาทิตย์แต่ป๊าป๊าได้พัก1วันวันจันทร์ป๊าป๊าก็เริ่มงานใหม่นะคะ ก็เลย ปุบปับมากทุกคนเป็นอะไรที่มันปุบปับมากๆจริง ปุบปับทัวร์ค่ะปุบปับทัวร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกจากบ้านแต่เช้าเลยอ่ะคงจะได้นอนไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ ทรายก็พอจะรื้อของไว้บ้างแล้วนิดๆหน่อยๆเหนื่อยมาก กับการรื้อเสื้อผ้า เดี๋ยวทรายขอตัวไปจัดกระเป๋าต่อนะคะ เพราะเดี๋ยวทรายต้องเข้าไปเอาของในห้องอากีล่าแล้วก็เสียงดังไม่ได้เพราะว่ากีล่านอนแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เช้าออกเดินทางนะคะ โอเคนะทุกคนฝันดีค่ะ เดี๋ยวทรายเก็บของตรงนี้แป๊บนึงแล้วทรายก็จะนอนแล้วค่ะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่น คงตั้งนาฬิกาตี 5นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกเดินทางขับรถผ่านทางประเทศสโลเวเนียก่อนนะคะ สงสารชินจิจังเลย ชินจิอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ ชินจิเมียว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 ไว้วันนี้เลยคนน้อย ชินจิอยู่บ้านคนเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ มาช่วยรดน้ำผักแล้วก็มาให้อาหารชินจิทุกวันเลยนะคะ จะพาไปด้วยก็ไม่ได้เนาะตอนนี้เราก็ถึงประเทศสโลเวเนียแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าประเทศสโลเวเนียเนี่ยน้ำมันเขาถูกกว่าอิตาลีเยอะมากนะคะทุกคน ใครที่ว่าอยู่ชายแดนสโลเวเนียอิตาลีจะมาเติมน้ำมันที่สโลเวเนียกันนะคะ แวะเติมน้ำมันแล้วเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะมีอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงนะคะ สโลเวเนียนี่อุโมงค์เยอะมากเลยทุกคน แบบเจออุโมงค์มาเป็น10แล้วอะค่ะเหลืออีก3ชั่วโมง Quante ore manca?
3 ore e 41 minuti.
In inglese?
3 hour and 41 minutes.
3ชั่วโมงอีก40นาทีนะคะ
414 kilometers.
ประมาณ3ชั่วโมง
ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะทุกคนอีก3 ชั่วโมงนิดๆเราจะถึงประเทศฮังการีนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ ยังไม่เหนื่อยเลยนั่งรถมา ตอนนี้ 10 โมงครึ่งประมาณ 10 โมง 25 นะคะ อากิระอยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะ Dove andiamo อากิระ ไปไหนคะ อะ Brava Budapest ก็เจอนักท่องเที่ยวแบบพวกรถบ้านนี่เยอะมากเลยเครียดอะปฏิมาจาได้ ใครให้กินอะ จะมีพวกรถบ้านนะคะ เยอะเลยเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่เป็นฤดูท่องเที่ยวของพวกฝรั่งนะคะ นักท่องเที่ยวก็ขับรถกันไปทั่วยุโรปเลย เหมือนเราเนี่ยขับรถจากอิตาลีไปเที่ยวฮังการีนะคะ เดี๋ยวคงจะแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งทุกคน แต่ว่าไม่ได้แวะร้านอาหารนะคะ เป็นแวะพวกปั๊มอะไรแบบนี้ซื้อขนมปังกินนะคะ เพราะตามถนนแบบนี้จะไม่มีร้านอาหารนะคะ จะมีแค่ปั๊ม service ขายพวกขนมปังนิดหน่อยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกนะคะ
ตอนนี้เราถึงประเทศฮังการีแล้วนะคะ เดี๋ยว แวะปั๊มนะคะ มาหาอะไรกินนะคะ
เรายังอยู่ในรถนะคะ รถติดไม่ใช่รถติดสิ อุบัติเหตุรถมันติดยาว เป็น2 ชั่วโมงเลยอ่ะ ไม่ขยับไปไหนเลย มาดูกันครับกันปลือ เส้นนี้นะคะ3 เส้นนะคะ ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะออกไปเส้นไหนคืออุบัติเหตุหมดเลย ตอนนี้เราต้องถึงที่พักแล้ว แต่ว่านี่เลทไปอีก ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงที่พักประมาณบ่าย 4 โมง ไม่รู้อุบัติเหตุอยู่ตรงไหนนะคะ มองไม่เห็นแต่ว่าแถวยาวมาก2 ชั่วโมงอ่ะ ติดทุกคน ไฟไหม้นะคะ รถชนอุบัติเหตุนะคะ โอ้ตอนนี้บ่าย 3กว่าแล้วเรายังไม่ถึงที่พักเลยทุกคน
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say
เรากำลังไปที่พักนะคะ มาสวยมากเลยทุกคนแต่มันมองไม่เห็นนะคะ
È lì il ponte, lo vedo.
เราก็มาถึงห้องพักแล้วนะคะ ห้องสวยค่ะ อ๋อ ว้าว นี่เป็นห้องนอนนะคะ
La TV non c'è.
อ๋อ นี่เป็นโซฟาเตียง
Sì, perché la TV non c'è.
ป้ามีครัว
Ah, sì.
น่ารักดีค่ะทุกคน น่ารักดีนะคะ
Ah, così c'è.
โอ้ ห้องน้ำ ห้องใหญ่อยู่แล้ว Sì, amore, facciamo la doccia. ทริปวันนี้นะคะก็เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะไม่เหนื่อยนะคะ เพราะขับรถมาได้ประมาณ 4 ชั่วโมง พอถึงเขตประเทศฮังการีนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุ ถนนทุกสายคือ 3-4 สายที่เราดูใน Google Map อะ อุบัติเหตุหมดเลยนะคะ พอผ่านอุบัติเหตุมาก็ข้างหน้าก็มีรถไฟไหม้อีก ก็เลยกว่าจะถึงที่นี่ก็คือเลทไป 2 ชั่วโมงอะทุกคน เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกิน เพราะว่าตอนเที่ยงกินได้กินแค่ฮอทดอกเองนะคะ กินขนมปังฮอทดอกเองตอนเที่ยง กีฬาชอบไหมคะ ชอบค่ะ พาดิเวเนี่ยชอบ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทรายจะอัปเดตเพิ่มนะคะ
No, neanche qui. Andiamo.
ป๊าป๊า ข้างหน้าที่พักเราจะเป็นห้างนะ ห้างใหญ่เลยค่ะ
Sudando bagnato proprio.
มี food court ด้วยนะคะที่นี่ เจอ food court อาหารไทยด้วยค่ะทุกคน
Burger King.
Food court Ma non so se è cinese o thailandese però, eh? ตอนนี้เราอยู่ในห้างนะคะ มาอยู่ในร้านอาหารนะคะ เขาเขียนว่าเป็นอาหารไทยนะคะ แต่ว่าไม่มีใครพูดภาษาไทยได้เลย ส่วนพ่อครัวก็เป็นคนเอเชียนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนประเทศไหน ทางทรายสั่งข้าวผัดไป ป้าป้าก็ข้าวผัดเหมือนกัน แล้วก็อากิระสั่งซูชินะคะ ก็วันแรกนะคะ ลองมากินดู นี่คือข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดที่สั่งไป
Tira via la salsa un attimo, Akira. Mangiare. Devi metterli lì dentro, questo non occorre.
มีซูชิด้วยนะคะ อร่อยมาก
Non è tanto, è il ma...
ข้าวผัดอร่อยอยู่นะคะ ร่วงเลย
No, prova questo, dolce, buono. Se vuoi uno mangialo, prendilo.
Ma io ho scelto questo.
Vabbè.
นี่ลองกินซูชินะคะ
Io non so com'è il wasabi, eh. <laughs> Proviamo. Allora.
ทุกคนปกติทรายไม่ค่อยกินทูน่านะคะ แต่ว่าทูน่าสด Anche pesce sembra buono.
And leave the blame behind. And I can't live without you, without you. What we made that plan, we did not care. Was a mistake. What I never saw it. Why we made that plan, we did not care. Was a mistake. What I never saw it. Look into yourself. Make a
È l'Hammer.
สำหรับคลิปนี้นะคะทรายก็พาทุกคนมาเดินเล่นนิดๆหน่อยๆหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็พวกเราก็กลับห้องทันทีเลย เพราะว่าไม่ไหวแล้วคือเหนื่อยมากๆป๊าป๊าคือเพลียสุดๆนะคะ เหนื่อยค่ะขับรถวันนี้ทั้งวันเลย คลิปต่อไปทรายจะพาทุกคนไปเที่ยวเมือง Budapest กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่พวกเราทำคลิปออกมานะคะทุกคน งั้นบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without.